เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ในข่าวรอบค่ำนะครับเรามากันที่ข่าว เก้าสิบ เรื่องตลาดซื้อขายของทีมกันเหมือนเช่นเดิม มากันที่รายงานแรกเลยนะครับของฟาบริซิโอ โรมาโนเรื่องของมาโก อาเซนซิโอกองหน้าตัวเก่งของเรอัลมาดริดครับโดยจากรายงานของโรมาโนนะครับได้ออกมาระบุว่าทางมาโก อาเซนซิโอกำลังเตรียมพิจารณาข้อเสนอจากสโมสรต่างๆหลังใกล้หมดสัญญากับเรอัลมาดริดแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเอเย่นของนักเตะอย่างฮอร์เก้เมนเดสนะครับก็ได้มีการเริ่มเจรจากับบรรดาสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกและก็รวมถึงปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยครับสำหรับกรณีของมาโก อาเซนซิโอแนวรุกของเรอัลมาดริดซึ่งปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับซึ่งตัวเขาในช่วงซัมเมอร์นี้จะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นและต้องบอกว่ามีศักยภาพสูงมากพอจะยึดตัวจริงในทัพปีศาจแดงได้เลยแหละครับและก็คงไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านี้อีกแล้วที่จะพยายามเซ็นสัญญามาร่วมทีมให้ได้เลยในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งตัวนักเตะนะครับเล่นในทั้งตำแหน่งตัวริมเส้นสองฝั่งเลยจะฝั่งขวาหรือว่าฝั่งซ้ายก็ได้หมดและก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าแมนยูไนเต็ดของเราเนี่ยต้องเสริมตัวริมเส้นเข้ามาโดยด่วนหากหวังจะประสบความสำเร็จในซีซั่นหน้าครับนอกจากนี้ที่สำคัญนะครับกับการจะได้นักเตะที่ใกล้จะหมดสัญญาแถมมีศักยภาพที่สูงมากพอยึดตัวจริงของทีมได้เลยล่ะดังนั้นคงไม่มีอะไรจะคุ้มไปกว่าดีลนี้อีกแล้วครับควรเซ็นสัญญามากๆโดยเฉพาะกับความจำเป็นที่ว่าต้องมีการประหยัดงบเพื่อไปใช้ในการเสริมทัพอีกหลายตำแหน่งเลยครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของไซมอนมันล็อกนักข่าวของเดอะมิเรอร์โดยจากรายงานนะครับที่ออกมาเผยว่าเอริค เทนฮากแสดงความกังวลอย่างมากครับว่ากระบวนการขายสโมสรที่ล่าช้าจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อการซื้อนักเตะให้ได้ตามเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์นี้โดยหากว่าตลาดนักเตะผิดพลาดสองตลาดติดต่อกันก็คือมกราคมที่ผ่านมาและก็ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้ความต่อเนื่องของทีมน่ะขาดหายไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ Manchester Evening News โดยจากรายงานนะครับเผยว่าเกมลีกนัดสุดท้ายคืนนี้กับฟูลแลมคาดว่าน่าจะเป็นเกมสุดท้ายของนักเตะทัพปีศาจแดงหลายรายเลยครับที่น่าจะต้องเก็บกระเป๋าย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วซึ่งจากที่คาดการณ์นะครับชื่อของวอลเวคฮอสแฮร์รี่แม็กไกวร์อองโตนี่มาซิยานและก็รวมไปถึงสองแดนกลางอย่างเฟร็ดและก็สกอตแม็กโทมิเน่เป็นเหล่านักเตะที่มีสิทธิ์ลงเล่นเกมสุดท้ายกับทีมในคืนนี้กับฟูลแลมครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากที่ได้ออกมาพูดถึงกองหน้าคนสำคัญอย่างมาคัส แรชฟอร์ดทั้งเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ที่เขาเชื่อว่าน่าจะมีปัญหาอย่างแน่นอนครับนอกจากนี้เขาก็ยังได้ออกมาระบุนะครับว่าพอใจกับผลงานของแรชฟอร์ดในซีซั่นนี้และก็เชื่อว่าในซีซั่นต่อไปแรชฟอร์ดจะทำได้ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีกโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของมาคัส แรชฟอร์ดเอาไว้ว่า ผมคาดหวังว่ามาคัส แรชฟอร์ดจะต่อสัญญานะเขาต้องการมันและทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องการด้วยเช่นกันเขาเป็นเด็กปั้นของสโมสรแห่งนี้ผมจึงคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนผมมีความสุขมากนะที่ในที่สุดนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถยิงได้ถึง สามสิบ ประตูได้อีกครั้งแต่ในซีซั่นต่อไปตัวเลขจะต้องสูงมากขึ้นกว่านี้อีกกับมาคัส แรชฟอร์ดแล้วยังมีอีกมากเลยนะให้พัฒนาในเกมของเขาและผมก็เชื่อว่าเขาจะมาตัวได้มากกว่านี้ แต่หากว่าคุณยกตัวอย่างในช่วง สิบ เกมหลังสุดที่เขายิงประตูได้ไม่มากนัก อาจจะแค่ สอง หรือว่า สาม ประตูเท่านั้น มันก็แค่เรื่องของความมั่นใจก็เท่านั้นแหละ เขายังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะเลยล่ะ และผมก็มีความสุขกับจุดที่เขาเคยอยู่เมื่อซีซั่นก่อนนะ และกับสิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้ และที่สำคัญนะ การที่เขาพาตัวเองมาอยู่ตรงจุดนี้ได้ แน่นอนว่าเรายังสนับสนุนเขาในจุดที่เราทำได้ด้วยวิธีการเล่น แต่รวมถึงความคิดของเขาด้วยนะ ดังนั้นเรามีความสุขมาก แต่ก็ใช่แหละ เราต้องผลักดันมากยิ่งขึ้นกว่านี้ ผมแน่ใจว่าเขาสามารถยิงได้ถึงหลัก สี่สิบ ประตูด้วยซ้ำนะในซีซั่นนี้ หากว่าไม่มีอาการบาดเจ็บหรือว่าอะไรมารบกวน อย่างไรก็ตามผมก็เชื่อว่าจากแรงผลักดันในซีซั่นนี้จะทำให้เขานะก้าวหน้าต่อไปอีกขั้นแบบไม่หยุดยั้งอย่างแน่นอนหลังจากพูดถึงเรื่องของมาคัส แรดฟอร์ดนะครับ นักข่าวก็ได้ถามเอริค เทนฮากต่อว่าในเกมสุดท้ายของซีซั่นกับฟูลแลมในคืนนี้ เขาจะลองส่งสองกองกลางดาวรุ่งอย่างคอบบี้ไมนูแล้วก็ซีดานอิกบาลลงสนามหรือไม่ หลังจากตอนนี้ทีมน่ะการันตีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางเอริค เทนฮากนะครับก็ได้ตอบว่าตอนนี้ผมขอตอบว่าไม่ก่อนนะ เพราะพวกเขาเนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเอง และก็ต้องพิสูจน์ตำแหน่งของพวกเขาให้ได้ทัศนคติของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือเราต้องการชนะทุกเกมไม่สำคัญว่าเราจะแข่งขันในรายการไหน หรือว่าอยู่จุดไหนก็ตาม แต่มันต้องเป็นกิจวัตร ฉะนั้นแล้วเราจึงจริงจังกับเกมนี้ด้วยเช่นกัน เราต้องการรักษาอันดับที่สามในลีกเอาไว้ให้ได้ ดังนั้นก็แน่นอนว่าในเกมคืนนี้เรายังคงจัดเต็มเหมือนเช่นเดิม มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของริโอเฟอร์ดินานด์ที่ได้ออกมามองว่าผลงานในซีซั่นนี้ของแมนยูไนเต็ดนะครับประสบความสำเร็จมากกว่าอาร์เซนอลด้วยซ้ำถึงแม้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะจบรองแชมป์แต่ถ้าว่าแมนยูไนเต็ดน่ะได้โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่พอยังคว้าแชมป์คาราบาวคัพไปแล้ว และก็ยังมีลุ้นแชมป์ เอฟ เอ คัพในสัปดาห์หน้าด้วย ทั้งนี้ริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้ทัศนะเรื่องนี้ผ่านทาง ไฟว์ Podcast ว่าหากคุณถามว่าแมนยูไนเต็ดมีซีซั่นที่ดีกว่าอาร์เซนอลหรือเปล่าถ้าคุณวางคำถามนี้ลงและสมมุติว่าตัวเองนะเป็นผู้เล่น คุณต้องการจบอันดับที่สี่ และก็เป็นแชมป์ไม่ว่าจะเป็นแชมป์อะไรก็ตาม หรือว่าได้ที่สาม และเป็นแชมป์และก็ผ่านไปเล่นรายการแชมเปี้ยนส์ลีก หรือว่าได้ที่สอง มีลุ้นแชมป์ลีก แต่ไม่มีถ้วยติดมือเลยนะในซีซั่นดังกล่าว ซึ่งหากว่าเป็นผมจะขอได้แชมป์ไว้ก่อน ไม่ว่าจะจบด้วยอันดับเท่าไหร่ก็ตาม แต่หากว่าจบในอันดับที่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย นั่นก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่มากขึ้นกว่าเดิมเลยนะคุณสามารถมองไปที่อาร์เซนอลและก็มิเกลอาร์เตต้าพร้อมกับบอกพวกเขาว่ามีการพัฒนาที่น่าทึ่งอย่างมาก ดังนั้นคุณจึงต้องยอมโค้งคำนับ และกล่าวชื่นชมในสิ่งที่พวกเขาทำ ซึ่งพวกเขานะก็ทำได้ดีมากจริงๆนะกับการขยับเข้าใกล้แมนเชสเตอร์ซิตี้แบบนี้ แต่มันจะเป็นบทสนทนาที่ต่างออกไป และเราสามารถกลับมาพูดถึงเรื่องนี้ได้เรื่อยๆ หากว่าคุณจบด้วยการคว้าแชมป์สักรายการ ผมเชื่อว่านี่แหละคือสิ่งสำคัญ มากันที่บทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์กับทาง เอ็ม ยู ที วี กันบ้างนะครับดิแม็กไกวร์นะที่ออกมาชื่นชมบรรดาแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงที่คอยให้กำลังใจทีมมาอย่างดีโดยตลอดทั้งซีซั่น และก็ทำให้สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดกลายเป็นสนามที่สร้างความยากลำบากให้กับบรรดาทีมเยือนด้วยครับโดยแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าแฟนบอลของพวกเราสำคัญมากๆ พวกเขาเดินทางตามพวกเราไปทั่วประเทศ ทั้งในเกมเหย้าและก็เกมเยือนแต่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหากคุณอยากจะเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องทำให้แน่ใจว่ารังเหย้าของคุณน่ะจะทำให้คู่ต่อสู้มาคว้าผลการแข่งขันได้ยากลำบาก และนั่นก็คือสิ่งที่เราทำได้ในซีซั่นนี้ เราทำผลงานดีๆได้หลายครั้งนะ และเราก็เล่นด้วยผลงานคงเส้นคงวามากที่นี่ แฟนบอลสุดสำคัญสำหรับพวกเรามากๆ เพราะเรารู้ว่าเมื่อแฟนบอลอยู่เคียงข้าง ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ทำมาตลอดทั้งซีซั่น พวกเขาสร้างความแตกต่างให้กับเราได้เยอะมากจริงๆ เรารู้ว่าที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดพิเศษมากขนาดไหนในซีซั่นนี้ นี่คือป้อมปราการของเราอย่างแท้จริง เรามาปิดท้ายข่าวรอบค่ำวันนี้นะครับ กับคาดการณ์นักเตะตัวจริงของทัพปีศาจแดงในแมตช์กับฟูลแลมคืนนี้ จากทางซามูเอล ลัคเฮิร์สหัวหน้ากองบรรณาธิการนิตยสารแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์กันครับด้วยคาดการณ์นะครับมาในแผน สี่ สาม สาม นายทวารเป็นดาบิดเดเคอาร์สี่กองหลังนะครับแบ็คขวาวันนี้สตาร์ทด้วยดิโอโกดาโลแบ็คซ้ายเป็นไตเรลมาลาเซีย คู่เซนเตอร์นะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์กับวิกตอร์ลินเดเลฟสองมิดฟิลด์ตัวกลางวันนี้ใช้สกอตแม็กโทมิเน่กับเฟร็ดสามตัวรุกนะครับทางขวาเป็นเจดอนซันโชทางซ้ายอเลฮันโดกานาโชได้ออกสตาร์ทครับมีบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกและศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้ใช้งานมาคัสแรดฟอร์ดครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม